รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมคฑา ชินบัญชรนะครับวันนี้ถกธรรมเราพบกันในวันสำคัญครับวันแม่แห่งชาติครับและเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพระคุณของมารดาหรือว่าคุณแม่ของเรานะครับโดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์พยอมกัลยาโณ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสวนแก้วนะครับความกตัญญูกตเวทีนั้นถือว่าเป็นมงคลอันสำคัญนะครับในมงคล38ประการแล้วยังเป็นคุณธรรมที่สำคัญด้วยครับพระอาจารย์ครับ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับเป็นวันที่พวกเราชาวไทยทุกคนเนี่ยก็จะระลึกนึกถึงคุณของแม่คุณของมารดาของเรานะครับที่เป็นผู้ให้กำเนิดครับอยากให้พระอาจารย์ได้เมตตา พูดคุยกับเราในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีเพราะ ช่วงนี้ครับหลายคนก็เครียดผมเคยได้ข่าวมาบางคนเนี่ยพ่อติดโควิดก็ไปทิ้งวัดครับ ไม่แน่ใจว่าที่วัดสวนแก้วมีไหมนะฮะหรือว่าบางทีก็ไปเอาแม่ที่อายุเยอะๆไปทิ้งข้างถนนบ้างอะไรเงี้ยครับครับพระอาจารย์ครับ
ปีระยะ2 ปีเนี่ย ผู้สูงอายุ ที่ถูกทอดทิ้ง มามากขึ้น
ครับ
หรือว่าจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้นก็แล้วแต่นะ แต่ว่า ไม่เคยมีปรากฏการณ์ ที่ว่า มีการฆ่าด้วย
ครับ
ทิ้งก็ยังพอว่านะ ไอ้ฆ่าเลยนี่สิ
เอาสมบัติด้วย
ฆ่าเอาสมบัติด้วย เป็นเรื่องที่เกิดบ่อยเกิดทีเกิดเยอะเกิดมาก
ครับ
เสมือนกับว่าความกตัญญูเนี่ยได้ตายจากโลกไปส่วนหนึ่งแล้ว เหลือน้อยเต็มที เลยทำให้เกิดข่าวแบบ ลูกทรพีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเยอะผิดปกติอาจจะเขาติดยา แล้วเขาหลอนเขาอะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไงก็แหมสำนึกในการที่เหลือ สายเลือด ที่ออกมาในสายเลือดเนี่ย มันน่าจะนึกได้อาตมาเองเนี่ยโชคดี
ครับ
ที่ อยู่มาบวชเป็นพระเนี่ย ก็เพราะแม่ ขอร้องไงให้บวชให้แม่ได้เกาะชายพระเหลืองนะ
ครับ
ถ้าเองไปติดคุกติดตารางติดเหล้าติดยาติดผู้หญิงยิงเรือ แม่น่ะกลัวจะอยู่ไม่ได้ต้องฆ่าตัวตายอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
เราก็เลยมานั่งคิดนั่งนึก ยังไงต้องบวชให้แม่ให้ได้ ตอนไปทำงานก่อสร้างก็มีผู้หญิงชวนพาหนีพา อะไรต่างๆ
ครับ
พอนึกถึงแม่ปั๊บ ไออารมณ์อยากจะพาเขาไปนู่นไปนี่ มันก็บรรเทาเบาบาง
ครับ
และอาตมาเนี่ย น่าจะเป็นย่านนี้นะ น่าจะมีมาองค์เดียวก็ได้
ครับ
สร้างอนุสาวรีย์แม่
ครับ
ประเดี๋ยวถ้าเขาไปเนี่ยลองไปแวะดูก็ได้ คือตอนเล็กๆเรานอนกับน้องแม่พอตกดึกเดือนหงายแม่หายทุกที
อืม
น้องร้องร้องเราก็เดินพาเดินดูรอบๆบ้าน เดือนหงายเสียงดินดังตึกตึก มองไปเห็นแม่ถือจอบฟันดิน ปลูกกล้วย แล้วก็ตะโกนเรียกแม่แม่น้องร้องแล้วขึ้นมานอนเถอะแม่ แม่ก็ตะโกนมาว่ายอม ไปนอนเป็นเพื่อนน้องให้แม่ก่อนสิลูก เดี๋ยวแม่จะมุ่งมั่นฟันดินปลูกกล้วยปลูกอ้อยเองกิน จะได้ไม่ต้องไปยืนดูปากลูกคนอื่นเขากิน
อืม
ตอนนั้นเรายังเล็กๆกันนะ
ครับ
แม้แต่มันสะท้อนหัวใจนะว่า ไปยืนดูปากลูกคนอื่นเขากินเขาก็ไม่ให้กิน แต่ถ้ายืนดูแม่กินนี่ไม่ได้หรอกแม่ต้องแบ่งปันให้
นี่คือพระคุณของแม่ที่ยอมลำบากตกกลางคืนเดือนหงายก็มาฟันดินให้กับเรา
ใช่ ไปฟัน ใช่แล้วก็
กลัวลูกอด
ประมาณเมื่อ18 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
อามาไปเทศที่โคราช ตรงนั้นก็มีหมู่บ้านเขาเรียกด่านเฟียน
ครับ
เขาจะมีปั้นรูปอะไรต่างๆแบบเนี้ย
ครับ
ไอ้นี่ก็มาจากด่านเฟียน ปรากฏว่า ก็เลยแวะเข้าไป แม่อยากสร้างอนุสาวรีย์แม่ เขาบอกหลวงพ่อเล่าช็อตเด็ดๆของแม่สักหน่อยสิ
ครับ
ก็เล่าตอนว่านอน พระจันทร์เดือนหงายเขาก็ปั้นเป็นรูปพระจันทร์แม่ฟันดินแล้วมีเด็กมาเรียก บรรยากาศอยู่ในบ้านในสวน โอ้ยทำถูกใจมาก ถามว่าเอาเท่าไหร่ เขาสเก็ตภาพมาถามเอาเท่าไหร่ล่ะ เขาบอกขอ 50,000 แล้วกัน รีบปั้นเลยเดี๋ยวจะเทศผ่อนส่งให้ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์
ครับพระอาจารย์ครับ
<coughs> ก็เอามาตั้งไว้ตรงนั้น ตอนตั้งใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีหลังคา
ครับ
คนมาเห็นก็บอกโอ้ทำไมปล่อยแม่ตากแดดอย่างนั้นนะ
อ่า
ก็เลยทำหลังคาเรือนไทย
ครับ
ให้แม่อีก 200,000
ผม เห็นตอนที่นั่งสำล้อมา
นั่นน่ะ
อยู่ด้านซ้ายมือ
ใช่
ครับ
นั่นแหละ
เขียนว่าอนุสาวรีย์แม่
แม่
ตอนนี้มีหลังคาแล้วนะครับเป็นอาคารแล้วครับครับ
ถ้ามีหลังคา ใช่ใช่ แล้วแม่เนี่ยโอ้ตายไปนานแล้วแต่ส่งเงินให้ใช้ไม่หยุด
ครับ
ใช้ยังไงรู้ไหม คำสอนแม่มีไม่กี่ประโยค แต่ใช้เงินใช้หาเงินได้ง่ายเกิน
ครับ
ยอมเอ้ยต้องยอมลำบากเมื่อหนุ่ม ดีกว่าไปทนกลุ้มตอนแก่ ต้องขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน
อ๋อ
ดีกว่าขี้เกียจยากจนแล้วยากจนน้ำล้นออกทางตา
อืม
เราฮึดสู้มาตลอด
ครับ
แล้วเอาคติธรรมเนี้ย ลุยงานได้ทุกวันจนตัวดำไงก็ไม่กลัว เป็นเราก็ไม่นึกนะ
ครับ
จบป .4 นะ
ครับ
เราหาเงินซื้อที่ดินให้คนยากคนจนเนี่ย ได้ 2,000 ล้าน
ครับ
2,000 ล้านนี่ไม่ใช่เล่นนะ
โอ้เยอะมากครับอาจารย์ครับ
แล้วเราจบแค่ป .4
อันนี้เป็นเพราะคำสอนของแม่
ใช่
แล้วก็ทำตามที่แม่สอนด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็อยากจะบอกพวกเราว่า ความสำคัญหลายคนถาม กตัญญูแล้วได้อะไรกตะเวทีคือทดแทนคุณแล้วได้อะไรนะฮะผมคิดว่าแค่เรารู้สึก ถึงคุณแม่ ที่ให้กำเนิดเราให้ชีวิตกับเราแล้วก็มีพระคุณกับเราอย่างหาประมาณไม่ได้นี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมงคลอย่างสูงแล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มงคลนี้เนี่ยนะครับก็จะปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราพระอาจารย์บอกว่าแค่คำแม่เพียงไม่กี่คำนะฮะแล้วเราได้ทำตามนั้นเราได้กตัญญูรู้คุณไม่ทำให้แม่เสียใจเนี่ยความเจริญในชีวิตเนี่ยก็ย่อมมีขึ้นมาใช่ไหมครับพระอาจารย์
จะบอกว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือนพระในบ้าน
ครับ
เป็นเหมือนครูคนแรก เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยที่มาทำบุญที่วัดแต่ลืมพระที่บ้านเนี่ย
ครับ
น่าเสียดายเพราะฉะนั้นขอฝากไว้ว่า ใครที่ ทำอะไรอะไรไว้กับแม่ ที่ในทางเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรให้แม่น้ำตา ก็บอกทำให้แม่น้ำตาไหลเนี่ยครั้งหนึ่งแต่ละครั้งเนี่ย มันจะเป็นเหตุสะสมให้เกิดบาปอะไร ทรัพย์สินละลายไปกับน้ำ
อืม
รถ เรือไปฟั่มไปจมตรงน้ำ
ครับ
มีภัยทางน้ำ
โอ
เรียกว่าอุทกภัย
้ อุทกภัยถ้าทำแม่น้ำตาไหลนี่ต้องระวังเรื่องอุทกภัย
เพราะ ใช่ ไป
อาจจะจมน้ำ
ใช่
อุบัติเหตุทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทางน้ำ ใช่
ถ้าทำแม่น้ำตาไหลนี่ต้องระวังเรื่องอุทกภัย
เพราะ ใช่ ไป
อาจจะจมน้ำ
ใช่
อุบัติเหตุทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทางน้ำ ใช่
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดอีกหนึ่งเลยก็คือว่าความกตัญญูผมเคยดูครับ สมัยเด็กๆเนี่ย ก็เราก็อาจจะดูเรื่องของธรรมะแต่โตแล้วครับเราดูแฮร์รี่พอตเตอร์พระอาจารย์รู้จักไหมครับ เป็นพ่อมดหนุ่มครับแล้วก็
ใช่
มีสายฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ลอร์ดวอลเดอมอร์ครับพระอาจารย์ลอร์ดวอลเดอมอร์เอาไม้มา อย่างนี้ครับ แล้วก็เสกอเวคับดาให้แฮร์รี่พอตเตอร์ตายปรากฏว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ตายครับเพราะว่าความรักของแม่
อืม อืม
ที่ส่งลงไปให้แฮร์รี่พอตเตอร์ปกป้องรักษาจริงๆแล้วภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยทำออกมา ให้เห็นว่า ความรักของแม่มีพลังในการปกป้องแต่ในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้มีความเห็นถึงความปกป้องอันนี้ครับอาจารย์ครับ
มาก มีเรื่องตอนจะมาทำหนังสมัยนู้นเป็นหนัง16 มม.
ครับ16 มม.ครับ
เรื่องหนึ่ง
ครับ
หมดตังไปเยี่ยมกัน
ครับ
แล้วก็มาทำสไลด์
คนดูเยอะไหมครับอาจารย์
ม
เพียบเลยใช่ไหมครับ
ันใช้หนังเล็ก
<laughs> ครับอาจารย์ครับ
แต่มาก็ทำเป็นวิดีโอ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเขาไปสร้างนะเป็นภาพยนตร์เรื่องวัลลี
ครับ โอ
เด็กหญิงวัลลีณรงค์เวชอะไร
้ ครับ
แต่ว่าตอนสร้างหนังที่เป็นหนังใหญ่นะเขาบอกได้เงินเยอะมาก
ครับ
แล้ววัลลีเนี่ย พอฉายแล้วไปโดนใจคนจีนน่ะ
ครับ
เพราะคนจีนเนี่ยเขาจะมีเรื่องกตัญญูเยอะมาก
ใช่ครับ
ไปดูในยี่จับสี่เฮาอ่ะ
ครับ
อุ้ยสนุก24เรื่อง
ครับ
ขอเล่าสักเรื่องหนึ่งกันนะ
เชิญเลยครับพระอาจารย์ครับ
เด็กชายเหมโง่เขาอายุ8
นิมนต์ครับ
ขวบเอง แม่ก็ไม่สบายแล้วยากจน ตอนนี้ยุงอ่ะมันก็ไปกัดแม่
ครับ
ก็ไปไล่ปัดตรงข้างหน้ายุงก็ไปกัดขา
ครับ
ไปไล่ปัดขายุงมากัดข้างหน้า
ครับ
ก็เลยตัดสินใจ นอนหน้าเตียงของแม่ แล้วก็เรียกยุงจ๋ามากัดฉันเถอะ อย่ากัดแม่ฉันเลยแม่ฉันไม่สบายมากัดที่เราเถอะ ไอ้บ้านเขาเนี่ยมันติดทางเดิน คนเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเอ๊ะเด็กอะไร ลองเรียกไอ้ยุงมากัดตัวไม่เคยได้ยิน
ครับ
ก็ขึ้นไปดู เห็นมันนอนก็คูอยู่ข้างๆโอ้ พอเห็นแล้วมันทำคนทนไม่ไหวก็ไปเล่าลือกัน ไปเข้าหูอามาตย์
ครับ
อามาตย์ก็ไปเล่าให้พระเจ้าแผ่นดินฟัง
ครับ
สมัยนั้นพระเจ้าอ้วนสุด
ครับ
สั่งบอกว่าใครเจอเด็กกตัญญูที่ไหน ให้บอกเราหน่อยเราจะเอามาเลี้ยงในวัง
ครับ
ปรากฏให้อามาตย์ไปรับมา แล้วก็ส่งเสียเล่าเรียนวิชาการปกครองชั้นสูง
ครับ
ไม่ใช่รับมาแต่ตัวนะ
รับแม่มาด้วย
เอาแม่มาด้วย
ครับ
ปรากฏว่า พอเรียนจบ พระเจ้าอ้วนสุขก็บอกว่า นี่ ฉันจะให้ไปเป็นเจ้าหัวเมืองเป็นเจ้าเป็นนายเป็นใหญ่เป็นโต ไปครองเมืองนะไปเป็นเจ้าหัวเมืองนะ เนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าดูแลพ่อแม่ดี ไปดูแลประชาชนก็ต้องดี
ครับ
ก็จะได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นใหญ่เป็นโต
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วต้องขอให้เป็นเจ้าคนนายคน
ครับ
มันต้องกตัญญูให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
อันนี้สำคัญนะครับ
ใช่แหมนี่ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว นึกถึงนักการเมืองบางคนนักข้าราชการบางคน
ครับ
ที่เขาคิดแทนบุญคุณ ประชาชน
ครับ
เคยได้เห็นผู้ว่าคนหนึ่งไหม
ผู้ว่าคนไหนครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกจะอยู่ปทุม
อ๋อครับ
ที่ว่าถีบจักรยานไปทำงานน่ะ
ครับ ครับ
แล้วไม่เอาเงินเดือนเป็นคนแรกนะ
อืม
รัฐบาล ยังตามที่หลังเลย
อืม
บอกช่วงนี้ ขอไม่รับเงินเดือนกี่เดือนไม่รู้ละ
ครับ
เพื่อจะทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ งั้นแสดงว่าการที่เรากตัญญูกตเวทีนั้นนะครับ พระเดชพระคุณพระอาจารย์พยอมก็ได้บอกไว้แล้วว่าจะเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองเราให้พ้นจากพยันอันตรายทั้งปวงและนอกจากการทดแทนคุณของคุณแม่ ผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตกับเราแล้วสำคัญที่สุดเลยก็คือการทดแทนคุณของผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินเกิดนะครับหรือว่าจะเป็นแทนคุณถ้าเราเป็นข้าราชการก็แทนคุณกับแผ่นดินแทนคุณกับประชาชนอย่างนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
มันมีภาษิต ที่เขาท่องกันมาถือกันมานิมิตตังสาธุลูปานังกะตัญญูกะตะเวทิตา
ครับ
แปลว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
ยศเครื่องตำแหน่ง ที่ให้นายพลเนี่ย มันได้แค่ยศเป็นตำแหน่งเท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่าคนดี
ครับ
มิฉะนั้นนายพลติดคุกมีไหม
นี่ครับอาจารย์บางคนติดเยอะด้วย
ติดเยอะด้วย
ครับ
เครื่องหมายคนดีไม่ใช่อยู่ที่บ่าที่ไหล่
ไม่ใช่ยศ ไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่นะฮะอินตนูไม่ใช่นะครับ
นิมิต เนี่ย นิมิตตังสาธุรูปานังนี่
ก็คือความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นคนดีนะครับเราก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีคือรู้จักบุญคุณคนรู้จักแค่นั้นไม่พอครับอาจารย์
ตันอยู่ ของคนดี ต้องตอบแทนด้วย
ต้องตอบแทนบุญคุณด้วยครับอาจารย์ครับเราจะตอบแทนพระคุณของคุณแม่
ใช่
ในยุคนี้ในยุค New Normal ในยุคใหม่นี้ยังไงดีครับอาจารย์ครับ
เขาเรียกผู้มีพระคุณว่าบุพการี
ครับ
บุพการีคือสร้างคุณทำคุณให้แก่เราก่อน คนอื่นทำที่หลังหมด
ครับ
สอนเราให้ กินข้าวอาบน้ำป้อนข้าวจูงมือเดินได้ก็ตามเป็นครูคนแรก
ครับ
เป็นผู้อุปการะคุณแก่เรามาก่อนแล้วเราไม่เคยทำตอบแทนเลยเนี่ย
ครับ
เขาก็เรียกว่าเนรคุณ เนรคุณ
บางคนครับอาจารย์เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้บอกโอ้ยที่แม่กับพ่อ มีเราขึ้นมา
เพราะว่า
ก็เพราะว่าอยากให้เราเลี้ยงดู เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นบุญคุณกันหายกันอันนี้ทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ใช่ แต่คิดอย่างนั้น
อันนี้ มีตบไหมฮะมีอย่างนี้ไหมฮะ
มา อย่างนี้เขาเรียกภาษาธรรมะว่ามิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิเนี่ยพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นอะไรรู้ไหม
ครับ
เป็นศัตรูที่ร้ายกาจ
โอ้น่ากลัวมากครับ
คนที่มองพ่อแม่เป็นศัตรูได้ ก็เพราะมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
เห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดีเห็นกงจักเป็นดอกบัว
บางคนบอกว่าที่พ่อแม่ต้องทำดีกับฉันดูแลฉันดีๆสองอย่างอย่างแรกคือเป็นหน้าที่ อย่างที่สองหวังให้ฉันเนี่ยต้องไปดูแลอันนี้ทำยังไงดีครับอาจารย์เราจะไปปรับความคิดเขาหรือว่าเราจะไปบอกเขายังไงดีครับอาจารย์ครับ
ถ้าถามสักหน่อย
หรือว่าเป็นบัวใต้น้ำไม่ต้องไปบอกเขาหรือยังไงดีครับอาจารย์
เอาอย่างนี้ต้องเลือกก่อน
ครับ
ว่าพอสอนได้ก็สอน
เพราะเราได้สอน
ถ้าสอนไม่ได้มันเหน็ดเหนื่อยเกินไปแล้วไร้ประโยชน์ แล้วก็ต้องปล่อยไปตามกรรมเราทำหน้าที่
อาจจะเป็นกรรมของพ่อแม่เขาด้วย ครับ
เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เมื่อกี้เนี่ยมีคน มีลูก
ครับ
สร้างนรกแท้ๆเลย เขาจึงมีคำบาลีว่าปุตตะนรก
โอ้
มีบุตรเหมือนส่งนรกมาเกิด
ครับ
นรกส่งมาเกิด
ครับ
ปุตตะนรกแปลว่าบุตรผู้ทำแต่ความร้อนอกร้อนใจ
อ๋อครับ
เปรียบไปหลายอย่าง ลูกกล้วยลูกปลี ลูกไม่ดีเนี่ยเหมือนลูกปลีลูกกล้วยไอ้เจ้ากล้วยเนี่ยถ้ามันออกหวีออกเครือเขาต้องตัดต้นเพื่อจะเอาเครือมา
ครับ
นี่ มันแย่เลย
ก็กลายเป็นทำร้ายพ่อแม่ไป
ทำอะไรพ่อแม่
ครับก็อันนี้ก็อยากจะฝากนะครับถึง ทุกท่านคุณผู้ชมทุกคนครอบครัวถกธรรมแฟมิลี่ของเราทุกคนนะครับว่าความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องของคนดีนะครับเป็นเครื่องหมาย
เครื่องหมาย
นะครับเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับนอกจากเราจะรู้คุณคือเรารู้แล้วว่าใครเป็นผู้มีพระคุณกับเราคือคุณแม่คุณพ่อแล้วสิ่งสำคัญเราต้องมีความทดแทนคุณด้วย
ใช่
อันนี้ถึงจะได้ เรียกว่า cover หรือว่าสมบูรณ์
ใช่
อย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ใช่เมื่อมีปฏิสัมพันธ์ฝ่ายหนึ่งทำก่อนฝ่ายหลังโตขึ้นมาก็ต้องตอบแทนแม้แต่คนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่นะ บางทีขอไป
ครับ
คนแก่บางคนก็เหมือนเด็กรอบสองอะ
ครับใช่ครับ
งอแงดื้อ
ดื้อมากงอแงมากเรียกร้องมาก
ใช่
บางทีเราก็เหนื่อยทำยังไงดีครับพระอาจารย์ครับถ้าเราคิดถึงคุณนี้
ใช่ มันก็ ถ้าเราคิดถึงคุณว่าเราตอนเล็กๆอ่ะ
หนักกว่านี้อีก
อาตมาเคยเจอบาปกรรมที่ทำ
ครับ
กับพ่ออยู่เรื่องหนึ่ง พ่อเนี่ยกินเหล้ามาแล้วไม่ยอมขึ้นเรือ
ครับ ครับ
อยู่ตรงหัวตะพานเนี่ยยอมมาดึงพ่อมาอุ้มพ่อขึ้นหน่อย
ครับ
เราก็โอ้ยเหน็ดเหนื่อยพอขึ้นมะพร้าวขึ้นตาลมา ก็เลยสอดเข้าไปตรงเนี้ย
ครับ
กระชากจากเรือ
อืม
แล้วเอาตึ้ง ก้นเย็นเลย
อืม
แกร้องไห้
อืม
แล้วพูดว่าไงรู้ไหม เราสุดเลยเข้าสุดเลย ไอ้โยม กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เท้าตะฝาหอย มึงอ้วก มึงฉี่ บนหลังบนไหล่กูไม่เคยทุ่มมึงลงกับพื้น นี่กูเมาแค่นี้ยัง ไม่ได้ฉี่อะไรรดใส่มึงเลยทำไมมึงทุ่มกูได้
โอ้
สุดเลยกราบขอโทษ ติดแต่มัน บาปติดตา
ครับ
แต่ว่าตอนหลังมาเราก็พยายาม บวชมาเรียนมาทำบุญอะไรก็ อุทิศส่วนกุศล ให้
ครับ
ขอให้หมดเวรหมดกรรมไอ้เรื่องพวกนี้ ไม่น่าเลยไอ้อารมณ์ชั่ว
ชั่ววูบนิดเดียวนะครับ
ทิพเดียว ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากฝากคติธรรมจากพระอาจารย์พยอมนะครับ พ่อแม่นะครับถึงแม้ว่าจะแก่เฒ่าจะบ่นว่าบางครั้งอาจจะทำตัวเป็นเด็กแต่สิ่งสำคัญคือท่านเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตสอนให้เราใช้ชีวิตให้อยู่รอดแล้วก็ดำเนินชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเรามีความกตัญญูกตเวทีคือรู้คุณและทดแทนคุณความกตัญญูกตเวทีนั้นนะครับจะเป็นเครื่องปกป้องรักษาชีวิตของเรานะครับเป็นไปตามสมควร 2 สิ่งที่ทำมาพระอาจารย์ได้เมตตาบอกแล้วว่าความเจริญรุ่งเรืองของพระอาจารย์ทุกวันนี้ที่มีแรงมีกำลังในการดูแลชาวบ้านแล้วก็มีที่ทำกินให้ชาวบ้านขยายจาก3ไร่เป็น300ไร่มี การงานต่างๆให้ชาวบ้านได้
ถ้ามีที่ต่างจังหวัดด้วย 4,000 ไร่
4,000 ไร่นะฮะก็เกิดจากความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่และก็คุณพ่อนะครับในช่วงวันแม่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมคิดอยากจะทำอะไรเพื่อคุณแม่ของคุณผู้ชมเองบ้างนะครับเราลองคิดดูอย่างน้อยที่สุดแค่เราระลึกนึกถึงคุณของคุณแม่แล้วก็กลับไปกอดกลับไปบอกรัก ไปขอบคุณคุณแม่นะครับแม้บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกล
อย่างเนี้ยยุคนี้โทรศัพ ท์คุยนิดนึงก็ยังดี
ก็โทรศัพท์คุยก็ยังดีนะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ได้พบเจอกันเพราะอยู่ต่างกันก็ใช้เทคโนโลยีในการบอกรักคุณแม่ได้นะครับและที่สำคัญถ้าเจอหน้ากันก็ กราบเท้านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตั้งใจ ว่าต่อไปนี้ นับตั้งแต่นี้เราจะทำความดีนะครับเพื่อคุณแม่ของเราเราจะไม่ทำให้คุณแม่เสียใจเพราะการทำให้คุณแม่คุณพ่อเสียใจนั้นนะครับท่านพระอาจารย์พยอมบอกไว้แล้วว่า
ทำเท่ากับทำพาสปอร์ตไปนรก
ทำพาสปอร์ตไปนรกนะครับ เท่ากับฉีดวัคซีน2เข็มแล้วก็เข็มที่3ผ่านตลอดไม่มีกักตัวลงขุมสุดท้ายเลยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องอุทกภัยถ้าแม่น้ำตาตกนะฮะก็อาจจะมีเรื่อง น้ำท่วมตกน้ำ
เรือล่ม
เรือล่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
รถไปฟั่มก็ฟั่มตรงน้ำพอดี
อาจารย์โหดร้ายมากครับอาจารย์เพราะฉะนั้นใครที่ทำไม่ดีกับแม่ไว้วันนี้เรายังมีวิธีไหมครับอาจารย์ที่จะแก้ไขหรือว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาจากเบาเป็นไม่มีได้ครับอาจารย์
เอาละต้องหนึ่งพยายามขอโทษให้ได้
ขอโทษ
ที่ล่วงเกินมาเนี่ยปีหนึ่งพอถึงวันแม่เนี่ย
ล่วงเกินครับ
ไปทำขอเขาเรียกขอขมากรรม
ครับ
ที่ล่วงเกินไปด้วยเจตนาก็ดีรู้เท่าถึงการไม่รู้ถึงการขอให้พ่อแม่อโหสิให้
ครับ
ถ้าพ่อแม่อโหสิกรรมมังว่าลูกเอ้ย ไม่เอาไม่เอาเวรเอากรรมแม่ถือโทษ เราก็โล่งแกก็สบายใจ
ครับ
รีบขอโทษไวๆรีบให้อภัยเร็วๆเปลวนรกก็จะไม่เผาอกเผาใจทั้งแม่ทั้งลูก
ครับโอ้อันนี้ถือว่าดีมากเลยแต่สิ่งสำคัญที่ดีไปกว่านั้นนะครับว่า นอกจากจะขอโทษแล้วนอกจากแม่จะโอโหสิกรรมให้แล้วต่อไปนี้ต้องอย่าทำอีกครับพระอาจารย์
ใช่ใช่ดี
ไม่ใช่ว่าพอไปขอโทษเสร็จเช้าพอบ่ายทุ่มแม่เลยครับพระอาจารย์อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อีกวันนึงก็มาขอโทษอีกไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันดีผมก็ขออนุญาตนะครับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์พยอมได้อำนวยอวยพรให้คุณแม่ของพวกเราครอบครัวถกธรรมและอวยพรให้กับคุณลูกกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายในโอกาสวันแม่ครับอาจารย์ครับ
สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ ผู้เป็นมารดาดูแลบุตร ผู้เป็นบิดารักษาเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็ขอให้สร้างครอบครัวเป็นครอบครัวล้ำเลิศครอบครัวประเสริฐสุดครอบครัวสมบูรณ์แบบให้ดีงามเป็นไอดอลของครอบครัวอื่นๆตลอดไปทุกทิพาราตรีการเทิน
สาธุถกธรรมวันนี้กับพระอาจารย์พยอมกัลยาโณที่วัดสวนแก้ว ความสุขความสงบความร่มเย็นจะบังเกิดได้และความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดได้หากเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่และผู้มีพระคุณครับธรรมะสวัสดีครับ